ฟังสบายกับสวทสงขลา FM 90.5 MHz สวทสงขลาสำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 กรมประชาสัมพันธ์
ในช่วงเวลาของการเฉลิมฉลองนะคะใกล้เทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เต็มทีแล้วช่วงนี้อยากฟังเพลงอะไรต้องได้ฟังค่ะอยากไปไหนต้องได้ไปแต่อย่าลืมถ้าไปแล้วดูแลตัวเองด้วยป้องกันตัวเองด้วยนะคะโดยเฉพาะช่วงนี้สายพันธุ์โอมิครอนสำหรับโควิด -19 ที่ ไทยเรานั้นเฝ้าระวังกันอย่างเต็มที่เลยในส่วนของประเทศด้วยในส่วนของพื้นที่จังหวัดต่างๆด้วยนะคะ อย่างล่าสุดทางท่านนายกรัฐมนตรีค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะท่านก็พูดถึงเรื่องนี้ในฐานะที่ท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะคะบอกว่าตอนนี้ได้มีการสั่งยกระดับการป้องกันและการรักษาค่ะรวมถึงเตรียมบุคลากรนะคะอุปกรณ์เวชภัณฑ์เครื่องมือต่างๆตามแผนเผชิญเหตุนะคะเพื่อจะรองรับทุกสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นหลังปีใหม่นี้นะคะท่านบอกนะคะบอกว่าก็มั่นใจอยู่แหละว่าถ้าเกิดว่าพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนเพิ่มขึ้นในไทยเนี่ยระบบสาธารณสุขของบ้านเรานั้นยังรับมือไหวอยู่นะคะไทยเรายังสามารถควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาได้เป็นอย่างดีเลยซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขของเราก็มีเตียงในการดูแลผู้ป่วยโควิดเกือบ 200,000 เตียงนะคะข้อมูลบอกมาแบบนี้ใช้ไปตอนนี้ประมาณ30%ก็คือยังมีเตียงว่างที่จะรองรับผู้ป่วยได้นะคะรวมถึงเขาก็ยังเตรียมเรื่องของระบบ Home Isolation นะคะเรื่องของ Community Isolation ด้วยเอาไว้รักษาพยาบาลผู้ป่วยนะคะเพราะว่าจากเท่าที่เราได้ติดตามกันเนาะกระแสข่าวเรื่องของการป่วยโอมิครอนเนี่ยส่วนใหญ่อาการก็จะไม่รุนแรงนะคะสามารถจะรักษาตัวอยู่ที่บ้านแล้วก็ชุมชนได้นะคะ นอกจากนี้ท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็ฝากด้วยฝากความห่วงใยมาบอกว่าพี่น้องประชาชนนั้นอย่าวิตกกังวลมากจนเกินไปนะถ้าเกิดว่าทุกคนนั้นดูแลตัวเองแบบเคร่งครัดใน3เรื่องด้วยกันมาดูมีอะไรบ้างอย่างแรกก็คือฉีดวัคซีนนะคะเข็ม1เข็ม2อย่างที่2ไปรับวัคซีนเข็มกระตุ้นนะถ้าเกิดว่าคุณได้รับครบ2เข็มแล้วนะคะแล้วก็ทิ้งห่างจากเข็มที่2มาเป็นระยะเวลาตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดแล้วเนี่ยก็ไปฉีดเข็มกระตุ้นซะเข็มที่3นะคะแล้วก็อันนี้สำคัญเลยป้องกันตัวเองแบบครอบจักรวาลนะคะก็จะได้ไม่เป็นความเสี่ยงไม่เกิดการเสี่ยงติดโควิด -19 โดยเฉพาะช่วงของเทศกาลปีใหม่นี้นะคะ ท่านนายกรัฐมนตรีท่านยังอวยพรนะคะเรื่องของเทศกาลคริสต์มาสด้วยที่จะถึงนี้ก็พรุ่งนี้แล้วแหละท่านบอกว่าขอให้มีความสุขนะคะร่วมงานสังสรรค์เนี่ยได้นะแต่ว่าต้องมีสติแล้วก็ ปลอดภัยด้วยนะคะท่านยังพูดถึงว่าปีที่แล้วเราก็ผ่านเรื่องของวิกฤตโควิด -19 ระบาดในช่วงสิ้นปีใกล้จะปีใหม่แบบนี้แหละก็ถ้าเกิดว่ามีความจำเป็นที่จะต้องออกไปนอกบ้านจริงๆช่วงนี้ก็ใส่หน้ากากอนามัยนะคะพกเจลล้างมือไปด้วยทุกครั้งนะคะแล้วก็หวังว่าทุกคนนั้นจะใช้ชีวิตอยู่ความไม่ประมาทตระหนักให้ดีเลยบอกว่าโรคติดเชื้อที่ดีที่สุดก็คือไม่ติดเชื้อนะคะคุณผู้ฟัง ก็เป็นเราทุกคนก็จะเป็นส่วนหนึ่งแหละของการยุติโรคระบาดนี้แล้วก็ทำให้โควิด -19 นั้นกลายเป็นโรคประจำถิ่นที่ไม่ได้มีความรุนแรงน่ากลัวนะคะหรือไม่ก็หายไปจากโลกหายไปจากประเทศไทยของเราเลยค่ะ